สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องแม่พลอยพังพลอยนะคะ
พระสังกระจายว่างั้นดี
<laughs> มาเส้น ลงช้าง น้องเมษา
ทำพิธีเอาช้างเข้าโรงเข้าอยู่ในบ้าน
ไอ้เจี๊ยบตัวบอลยังไอ้เจี๊ยบตัวเจี๊ยบตั้ง
แล้วก็ขึ้นจังเลยสิเนาะ
เจี๊ยบในหลอกที่เลย อ่าติดมาในเขาเขาโอ้ยในวันนั้นนายที่จะกินพวกวันนี้ก็ดีเลย ต่อไปเต้เนี่ยเจียงนี่แน่มาวันนายบุญยงก็ที่วันที่หกตุลาคมแต่แต่กันนี่กันแน่อะไรช่างพี่น้องซะ
สาธุสาธุสาธุแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิกวนเจ้าจงฝากเนื้อฝากตัวหนึ่งเด้อเนี่ยดูแลกวนเจ้ากวนเจ้าแอเจียงตูหมุดจูแนจะอันดินดีตะก็อันปัวลมเย็นเป็นสุขอันเราเกิดมาประมาแยงห้อยละห้อยลมจูเด้อ
สาธุ
อ่าเนี่ยทั้ง หมอเฒ่าหมอหลวงจะช่วยปกปักรักษากวนเจ้าแบบบืนปลอเสาะจะอันเจียงดินอีดินตะก็อันเจียงกูอันอันเทืองกับกูอาจะแอมมาเจียงกับพืชตะบือพืชจะลาจะอันดินกี่เกิด อีกตะก็เด้อสุขใจเราเกิดก็เกิดที่ก่อนเจ้าปฏิบัติและก็อ่อนก่อนเจ้านี่เกิดโชคเกิดลาภขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาก่อนเจ้าวานาก็สมก่อนเจ้าวาลาก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก่อนเจ้าก่อนเจ้าขึ้นประขึ้นบืนประขึ้นแยงบืนแยงเด้อยุทธเมเท่าจะช่วยคุ้มครองก่อนเจ้า
เรื่องเน่า
อันนี้พระหูภูมิกรรมพระหมอเฒ่าหมอหลวงจะช่วยคุ้มครองก่อนเจ้าทางเจียงคะเจียงคานเจียงถงเจียงสีสีนรงจังวางปูขาวกระเดนจะช่วยคุ้มครองก่อนเจ้าก่อนเจ้าวอลออันอันเต้นอยู่อันตลายแต่นลองอันประเทศกีบนนาเกิดมาความ จะเงะจะเงิมจะอันดินเกิดเหตุเกิดลานกีบนนาก็อันเต้นอยู่อันตลายแต่นลองอันประเทศสาธุก่อนเจ้าจึงปฏิบัติแล้วก็อันก่อนเจ้ากูอาจะแอมมาเจียงจะอันดินอีดินตะก็อันกูอาจะแอมด้วยสาธุ ปานนี้ก็ก่อนเจ้านี่
เออเฮ้ยเดี๋ยว
เออ เราไปเกิด
ฮะ
เราไปเกิดดูเรื่องว่าอันนกมาดะบ่
เออฟังมาจากแล้ว
เออคันเราไปยากระก็อันมาดะลงอันมาดง
เออ
สาธุเนี่ยมันนางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าแม่ก่อนเจ้าฝากเนื้อฝากตัวอาเจียงที่กลัวบนเนกะอันมองกระทืนลอกตาบนเนกี่กลัวทางกันนอกเด้อกลัวบนเนแน่ชกกล่องชกกลมแต่กี่กลัวบนกลัวตูบนเดนมองทุกอะอันนี้เทียละเจียงเทียละแต่จะอันดินอีดีตะก็อันคุ้มครองอาเจียงอันบืนเด้อยุทธเมเท่าก่อนเจ้าฝากเนื้อฝากตัวหนึ่งในใจจะอันที่ไปเว้ยจะกลัวที่เนนับบุญเตปีเนนเดเตแล้วก็อันกูอาจะเอ็มจะอันดินเกิดเหตุเกิดลานจะอันดินอีดินตะก็จะอันดินอาเจียงจะอันเกิดลอมองมวยดวงด้วยจุงวจิจาแล้วสาธุ
สาธุเนี่ย เป็นผมในกระเดียว เอางาม เออนะ
อ่า อันนี้ก็ เออแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิในจุงหวัดจีจาดูงวยและคนสาวก่อนเจ้าเจ้าดินต่อเจาะเนี่ยก่อนเจ้าคืนละกูบนตั้งเรียนมองได้จุตัวยินในบ้องตัวแล้วก็อ่อนตัวดูแลก่อนเจ้าก่อนเจ้าสุดนานาก็บุญอปีเด้ออ่อนเอาบุญประบุญเยี่ยมห้อยละห้อยลืมก่อนเจ้าสุดยากปากมองแล้วก็อ่อนช่วยบันดลบันดาลก่อนเจ้าเข็นรางวัลที่หนึ่งนี่น้องเด้อหน่วยสลาบาสลาเนี่ย
เออเนี่ย ยินลงจนตารับจานมาห้าเนาะนั่นคือ
อืมว่าเข็นนุบาสลานุเท่าบุญสิบสองล้านเนี่ยพอก่อนเจ้ามุมะอ่อนมุฮัมมัดไอ้สวัสนุเนี่ยแน่ไอ้
รอว่าประตูดุงไหม
แน่มุฮัมมัดไอ้ซัมสลาบัลเนี่ยอ่อนไอ้พิธีเลยแน่เด้อนุเท่าเอ้ยจูจ่าจุงไว้แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิอ่อนก่อนเจ้าเนี่ยช่วยบันดลบันดาลก่อนเจ้าเข็นเหล็กเข็นเบอร์เด้อสาธุ อืมเอามาก่อนนึกมือดง ทอดกยานุยาแม่จาเนื้อ
สาธุเนอะนุแม่เอ้ยในคนจีคอยเจ็บคอยมอจะจากหน้าปาบู
ว่าลุงเอ้ยจาเด้อเนี่ยลุง อ่าอ่าเนี่ยอาบุพัง
ยูลายูกระไดมังจาปาบูปาไตปา
อาเท่าให้กับจีจาเด้ออาเท่าไม่จีเป็นยุคโกบนา
บุปามอให้ เออจีจาจีลาเยี่ยมจะจากเออในยุบลาเดียนุเออในก่อนเจ้าแอร์เก่งบุบในก็
อาจึงลาแม่
คือในก่อนเจ้าเนอะ
ลาแม่ดินต่อโต๊ะอันก่อนเจ้านี่ก็ละกันแจงวันมังมีที่สุดนึ
เออ สาธุเนี่ยแม่เอ้ยในจีจาจีจาจีเดก่อนก่อนก่อนจีก่อนเล่นก่อนมอนุชาวบนนากับจีจากบนนาสาธุ
สาธุลุงเอ้ยให้ดงอันยินอันมองไว้อันมาครูบาอาจารย์อันมานางธรณีไว้
สาธุ
มองกับจะมองจีแล้วก็มองจุงวัดจีจาก่อนเจ้าก่อนเจ้าแล้วก็จีจามังจีจาเด้ออาป้ากระเดินเลยจุงวัดจีจาเด้อจุเทก่อนเทเจ้ามองเด้อเนี่ยคุณตัดคุยบอกแล้วอันนี้ก็ปันนี้ได้บอกจีแล้วก็อันบอกจุอ้อยบอกจีแล้วก็ปันนี้กลับจะกลับไปก็ช่วยอ้อยจีแล้วไอ้โมส่ง
เออ แม่แม่ก่อนเจ้าเนื้อแม่ก่อนเจ้าเนื้อ
โมซื้อส่งแล้วก็อ่อนก่อนเจ้าเนี่ยมังมีสีสุขเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อจากบาสลาเนี่ยแกเดินเออเอ็มบาสลา สาธุ อ่ะ ออกไปแล้วเฮ้ย อืม
เสร็จแล้วอ่ะปู
เสร็จแล้ววะเสร็จสิ
<laughs> เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยวิ่งไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> เราวิ่งชนพี่นะ
ครับ
เข้าโรงแล้วนะคะตอนนี้
เอา
บ้านหลังใหม่
ที่ดื้อน้อยตกใจ
เอามา
มานี่แล้วนะคะ
ลุกลุก
หาเมษาดีกว่า
ลุก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มานี่แล้ว อย่าออกนะเมษาอย่าออกนะ
ลูกหมุนมีไหมแหละหนู ลูกหมุนอ่ะ
อยู่กับตา
เฮ้ย
เล่น
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พลอย
มา
เอา
เอา ยังยังวันนี้
ขึ้นภูเขา
เอาปะ
หนูขึ้นได้ไหมล่ะ
เล่นแบบนี้ทั้งวันแล้ว
ปะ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 
ระวังตกนะแม่
ใจ ราชาเด็กน้อย
ฟังดูก่อนนะ ไหนไหนไหน
ราชาเด็กน้อย
เนี่ย
เมษาครับ
ชอบเล่นมากเลยนะ
ฮะ เออเอาจับท่าไปกินครบครบเต็มแล้ว เออเออ
เด็กน้อยเล่นสาย
สนุกเลยกองดิน
<laughs> สนุกจังเลย
โอ้เอาเอาเต็มที่เลย
แม่เล่นด้วย
ระวังตกนะแม่จ๋า
เอา
แม่ลูกเล่นดิน
พี่พลอยเต็มหัวแม่เลยลูก
สนุกเลยครับ
โอ้ยชิบหายเร็ว อ่
โอ้
โอ
า
ย้
นอน <laughs> อ้าย
แล้วครับสนุกแล้วสนุก
พี่พลอยโดนหนู
สนุกสนาน
แม่จ๋ามานี่เร็ว เล่นแบบนี้ทั้งวันแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ร้อย
โอ้เรียบร้อย
เอาไปวนฮอตเพื่อนม็อบเลย
หืม เออ แม่
นะ มาเรียบร้อยวันนี้หรือ
หายห่วงหรือยังคะ
หายห่วงแล้วค่ะ
เออเราแก้เราแก้สลักเลยเอาแก้สลัก
นี่ค่ะ
ตัวเลยฮะดอกเหรอ
แม่กับลูกสนุกมากเลย
เอออันนั้นเนี่ยไอ้ตรงเลยไอ้ตรงกับพี่ไอ้ ไอ้
คอยดูคนจะโดดคอกนะ
ไอ้
กอง
เรา
ดีใจไหมคะเมษาอยู่บ้านใหม่แล้วเนี่ย สนุกมากเลย ทั้งแม่ทั้งลูก จะเอ
มานี่เร็ว หาคนได้สบายเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตก
เข้าใจอยู่รักเอ่อเข้าใจอยู่ที่ว่ามันมีคนอยากได้อยู่ที่กรุงเทพนะลูกค้าผมอะ เขาว่า เออเดี๋ยวจะโทรบอกเขานะ มันมีกี่หัว เดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าเขาจะ มีกี่หัว
เดี๋ยว
โอเคโอเคครับ
อืม ดู
อุ้ย
อืม
เออ มีเสียง สนุกไหมครับ
อืม ดูว่า
หนุกไม่หนุกก็ดูอะไรนะคะ
อืม อู้
เออ พี่พลอย
นะ
เป็นอย่างที่
ว่า
มันบ่ได้ผล
บ้าน
อยู่ที่ซื่อๆก็มาจากเมืองอยู่เมืองตกแห้งนี่คิดมาถึงเมืองตก
ดูสิ
โอ้ย
น้ำมันแห้ง
พี่พลอยดินเต็มหัวหนู
กำลังเอาสร้างเขาของ
น้ำมันแห้ง
หน้าไว้มาไว้เดี๋ยวมัน
น้ำมันแห้ง
เออพอดีละ
พี่พลอย
ดูสิ
พี่พลอย
สนุกแค่ไหน
น้ำมันแห้ง
สนุกแค่ไหนดู บ้านใหม่อ้าวอืมอืมอืม
ทั้งแม่ทั้งลูก
อืม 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 อืม
บางงวงเลย
กัดออก
อืม อืม
ดูมันเคยเราเรา
โอ้
มันมัน
เต็มเลย
พลอย
พี่ปอ
อืม
เอา
โอ้ my god
อืม
ดูดีดู
อืมอืม
มันก็บวม
อืม
ไม่จำเลย โอ้ย ยายเต็มหัวหนูอีกแล้ว
อืม
เต็มหัวเต็มหัวพี่ปอพี่ปอเอามาเต็มหัวหนู
อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแฟนคลับทุกคน ที่ ช่วยทำโรงให้เมษา อยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่ได้พวกท่าน เมษาก็ไม่ได้อยู่ร่มอย่างนี้ก็ขอขอบคุณมากๆขอให้ท่านนี่ ให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้มีมีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดที่ ไม่ดีนี่สิ่งใดที่ไม่ดีอย่ามาเบียดเบียนเนี่ยขอให้พ่ายแพ้เรา ขอให้มีขอให้ท่านเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่มั่นขวัญยืนเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้มีเด้อสาธุสาธุ